ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผม D3X นะครับในเกม How to Survive 2 นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ cast มานานแล้วนะครับ ก็ที่หยุด cast ไปคราวที่แล้วก็เพราะว่า เหมือนเป็น bug ของเกมหรือของ stream ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือเข้าเกมมาอยู่ดีเนี่ยคือของหายหมดเลยนะครับ แล้วก็บ้านก็ไม่มีด้วย นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า save เขากลับมาแล้วนะครับ แต่ <laughs> กลับมาแล้วแต่ก็ยังไม่ดีนะฮะก็คือว่าของที่เราฟาร์มไว้นะครับ ใส่ไว้ในนี้หายหมดเลย คือไม่เหลือเลยนะครับ อันนี้คือของที่อยู่ในตัวผมเอามาใส่ ไว้นะฮะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าผมต้องหาใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนกับเริ่มเล่นใหม่เลยนะฮะ โอ้โห เห็นแล้วท้อมาก แต่ก็ โอเคครับ สู้ตายนะฮะ โดยเฉพาะสิ่งที่เสียดายก็คือมันจะมีพวกอุปกรณ์ช่างทั้งหลายนะครับที่ สำคัญกับการอัปเกรดบ้านนะครับ หายหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว เราจะกลับไปฟาร์มอุปกรณ์ช่างกันแล้วกันนะครับ ใครที่เคยดูไปแล้วก็ น่าจะรู้ว่าไปเอาที่ไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ถือโอกาสตรงนี้แหละนะครับ ศึกษาไปเลยถ้าไม่อยากดูคลิปเก่านะฮะ โอเค ผมก็จะมาที่ตรง อีอ้วนเอ้ย บังอาจ นักเหรอ ก็นะครับผมจะมาตรงจุดนี้เนี่ยซึ่งเป็นจุดที่เขาให้อุปกรณ์สร้างบ้านเยอะนะครับ โอเคก็จะทำ quest เดิมๆนะครับที่มันให้มา มันก็จะมี quest ใหม่ๆขึ้นมาที่คุณต้องมีแคมป์เลเวล20 ถึงจะทำได้นะฮะซึ่งแคมป์ผมเลเวล15 อยู่นะฮะ ก็เอ้ยแคมป์เลเวล16 character เลเวล15 นะฮะ ก็มันต้องใช้ EXP เยอะมากในการอัปเกรดแคมป์นะครับซึ่ง นานเลยและยิ่งถ้าเกิดเลเวลแคมป์สูงมากเท่าไหร่นะครับ zombie ก็จะโหดมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามอัปเกรดของเก็บของฟาร์มของให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยอัปเกรดแคมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะนี่ผมต้องการ Sheet of Metal กับ Hammer นะครับผมต้องทำ quest แรกเลย ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสบายมาก ได้ nail ได้ชีตพวกนี้เยอะด้วยนะครับเพราะจะทำบ่อยๆนะครับผม เขาให้ค่านะครับ Infected Coyote หมาตัวนี้นี่เองนะฮะ คือเกมนี้เป็นเกมที่รำคาญเสียงยุงมากนะครับคือเสียงมันเหมือนจริงมากจนแบบว่า เหมือนยุงมันจะกัดหูผมอะ <laughs> โอเค10 ตัวเท่านั้นเองเราจะรีบทำนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือธนูผมเนี่ยค่อนข้างจะโหดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย zombie พวกเนี้ย ทีเดียวตายแน่นอน เฮ้ยไม่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไร ตัวอะไร อุ้ยอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับไม่เคยเห็นเลย น่าจะเพิ่มเข้ามานะครับ ผมลืมแนะนำไปเดี๋ยวจะแนะนำ UI ของเกมนะครับถ้าเกิดว่าจบ mission นี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนใหม่มาแบบว่าอุ้ยดูดีมากนะครับแล้วก็ คือมันดูเล่นง่ายอ่ะ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ตายยากนะ คือมันดูเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับซึ่งแบบว่าผมว่ามันเป็นพัฒนาการที่ดีนะ ก็ไม่ได้เล่นไปประมาณสัก น่าจะ 2-3 เดือนได้ครับ แต่ผมเข้ามาใหม่ๆผมอึ้งเลยจริงๆนะฮะคือแบบว่าเฮ้ยมันทำ UI ทำอะไรได้แบบ ดูเข้าใจง่ายนะครับ จากเดิมนี่คืองงมากจะเข้าปุ่มนั้นนู่นนี้อะไรนะครับงง โคโยตี้เหรอ หมาป่าโคโยตี้เหรอ หมาในไฮยีน่าโคโยตี้ฆ่าให้หมด เดี๋ยวนะครับเหลืออีก3ตัว ตอนนี้ผมงกครับผมเจออะไรผมเก็บหมดนะฮะตอนนี้ของไม่เหลือเลย ก็ เก่งเอ้ยตกใจอีกแล้วไม่เฮ้ย คือเกมนี้นะครับเก่งไม่เก่งอยู่ที่ skill ของคุณเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดคุณเก็บฆ่า zombie เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คุณก็จะ สามารถแบบได้ EXP มาอัพ skill นะครับ ยิ่ง skill มีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งโหด อย่างตอนนี้ผม ถือว่า เล่นฟาร์มคนเดียวเยอะนะฮะก็ได้ skill มาเยอะพอสมควร ก็อัปเกรดจนตันไปหลายอย่างแล้วบางอย่างที่ไม่ได้ใช้ผมก็พยายามไม่อัพนะครับเพราะมันเปลืองนะฮะ ก็มันแล้วแต่สายคุณเลยว่าคุณจะเล่นสายแบบแนวไหนนะครับบางคนก็ เล่น COP บ่อยนะครับก็จะเป็นสายแบบช่วยเพื่อนอะไรเงี้ย support กับอัปเกรดพวกพยาบาลอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรดประมาณนั้นก็ เอาไว้เล่นกับเพื่อนโดยเฉพาะ ก็ถือว่าเป็นสาย support ที่ดีอย่างเช่นแบบ มันจะมี skill ประมาณว่ายังไง ถ้าเกิดว่าเราล้มแล้วอะไรเงี้ยไปช่วยเพื่อนได้ เพื่อนล้มแล้วไปช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยเวลาเราล้มนะครับโดน zombie ตบจนล้มเนี่ยตอนช่วงเฮ้ยเหี้ยมาอีกแล้ว มึงติด bug ไอสัตว์กูรอดแล้ว นะครับเวลาเราล้มนะครับโดน zombie ตบล้มปุ๊บเนี่ยเลือดเราก็จะตกเลือดช้าลง นะครับเพื่อให้เพื่อนมาช่วยเราได้เร็วขึ้น ยังไงไม่ใช่เร็วขึ้นเราอยู่ได้นานขึ้นเพื่อรอให้เพื่อนมาช่วยนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ผมได้ของใหม่ว่ะอันนี้เป็นของใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับเพราะว่าผมเล่นมาตั้งนานยังไม่เคยเจอเลยเดี๋ยวนะ น่าจะอยู่ในส่วน ของกินหรือเปล่า มันเป็นผลไม้อะไรสักอย่าง อันไหนวะ อันเนี้ยครับ corn cob อ๋อเป็น เขาเรียกอะไร ฝักของ ข้าวโพดนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเอาไปทำ อาหารได้ ผมเดานะไม่งั้นอาจจะไปปลูกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ชัดเจนเลย โอเคเดี๋ยวกลับไป ส่ง mission แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาของมา โอเคเรามาดู UI นะครับที่เห็นได้ชัดเจนคือเขาแบ่งหมวดได้อย่างชัดเจนเลย ซึ่งแล้วก็แก้บั๊กหลายอันนะครับอย่างเช่น ชุด Equipment นะครับที่มันเป็น Screwdriver อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง Screwdriver เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่อยู่ในช่วง Equipment นะครับมันจะไปอยู่ในส่วนของ Other ซึ่งเป็นของแบบไม่ได้ใช้งานอะไรเงี้ย ซึ่ง เราก็ เวลาเรา เก็บของพวกนี้มันเป็นของที่เราไม่ได้ใช้ในตัวนะครับมันหนักปกติเนี่ยเวลาเราโยนของเข้าไป ในที่เก็บของเนี่ยเราจะกดทั้งหมดเลยมันก็จะโยนเก็บไปหมดเลย ทีเนี้ยเราก็ต้องมานั่งเอาไอ้ของที่เราจำเป็นต้องใช้งานอย่างเช่น screwdriver เนี่ยกลับมาใส่ตัวอีก เพราะว่า screwdriver เนี่ยเอาไว้เหมือนเป็น lockpick ครับเอาไว้ไขประตูนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก แต่ดันไปอยู่ใน Other ซะงั้นนะครับมันก็เลย เราติ้งเขาก็แก้ไขละนะครับแล้วก็ เนี่ยหน้าต่าง UI crafting ครับของอะไรมันดูใช้งานง่ายมากนะฮะ แล้วก็บอกรายละเอียดดีมากเลย แล้วก็มี logbook ด้วยนะครับว่า เราเก็บอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าไม่ใช่เก็บอะไรมาบ้างสิเรียกอะไรมันมีของอะไรมาบ้างที่ให้เราเก็บได้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นพวกเนี้ย เนี่ยก็บอกว่า ถ้าเราอยากจะได้ของพวกเนี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีตรงนี้นะครับ เราจะหาของเนี่ยเราหายากมากเราต้องสุ่มเอาเองหรือทำ quest นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขาจะมีบอกเลยว่าเฮ้ยเนี่ยไอของพวกนี้หาได้จากไหนนะครับต้องไปที่ Turkey with Stuffing นะครับเป็น radio ตรงนี้เนี่ยถ้าทำตาม quest ตรงนี้จะได้สิ่งของชิ้นนี้มานะครับ เราสงสัยไหนเราก็มาหาดูได้ในนี้เลยซึ่งถือว่าโคตรจะดีเลยนะครับที่ทำระบบนี้ขึ้นมาคือแบบ มีน้องๆหลายคนมาถามผมว่าเฮ้ยพี่เลื่อยหาจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับบ่อยมากซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็น quest อันไหนเพราะว่าผมทำมาผมก็ตอบได้แค่ว่าน้องต้องไปดู quest นะครับ มันจะมีทำ quest ไปเรื่อยเดี๋ยวจะได้มาเองอะไรเงี้ย เพราะว่าผมก็ผ่านมาแล้วมันนานแล้วนะครับผมก็จำไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีระบบนี้เข้ามาเนี่ยดีมากเลยนะฮะ ก็ใครที่เล่นแล้วก็ยังงงๆอยู่ว่ามันหาตรงไหนเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับก็กดตัว X นะฮะเป็นรูปหนังสือแบบนี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์นะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะ ผมจำได้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย sheet metal เมื่อกี้เราได้มาจากอะไรนะครับ ก็ได้มาจากไอ้เจ้า Rabid Coyote นะครับ Rabid Coyote ซึ่งเมื่อกี้นี่เองที่เราไปทำมานะครับ quest ก็คือแบบอันแรกเลย ซึ่งใช้เลเวลอะไรเลเวล5หรือเปล่าวะหรือมันได้5ชิ้นวะได้5ชิ้น แล้วก็มี turkey with stuffing นี่ก็ให้เหมือนกัน ก็เป็น Rabbit Coyote ก็เป็น quest อันนี้แหละนะฮะ Rabbit Coyote ตรงนี้ ซึ่งอยู่ที่คลิปตันนะครับคลิปตันใช่ไหมคลิปตันอันนี้คนนี้คือคลิปตันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูพิสูจน์กัน คลิปตันเขาไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าเขามีสัญลักษณ์บอกอยู่ ว่า ให้รับ อันเนี้ยถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ก็คือคนนี้นะครับ นี่ไงคลิปตันนะครับคลิฟตัน โอเค ลองดูเป็น steel grate อะไรสักอย่างนะฮะเหมือนเป็นตะแกรงอะซึ่งผมจะกำลังจะทำ นะครับsteel graduate steel graduate ไหนวะ ซึ่งมันต้องใช้ในการอัปเกรดบ้านนะครับ ซึ่งมันหายหมดเลยอะผมเซ็งมาก หาได้จาก เฮ้ย หาได้เฉพาะ Panic Room เหรอ แสดงว่าเขายังใส่ list ไม่หมดนะครับ แต่จริงๆแล้วคนนี้ก็ให้เหมือนกัน แถมให้เยอะด้วยให้ตั้ง2แน่ โอเคทำอันนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ยังดีนะครับ อย่างน้อยเขามีบอกก็ยังดี ถึงอาจจะไม่ครบก็เถอะนะฮะ เรามาดู quest นี้กันนะครับ quest นี้เขาให้ เบตตี้ speak with Betty ก็คือต้องไปหาเบตตี้นะครับ น้องเบตตี้ของเราอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย แล้ว quest นี้ค่อนข้างจะยาวพอสมควร โอเค ก็ How to Survive นะครับ ก็เล่นกันไปยาวๆ ซึ่งเป็นเกมที่สูบวิญญาณพอสมควรนะครับ มันจะเล่นเพลินมาก ถ้าคนที่เล่นแล้วแบบชอบแนว survival นะครับ สูบวิญญาณจริงๆ คือเพลินจริงๆ คุณก็จะเล่นอยู่อย่างนั้นแหละฮะ แต่ว่าแนะนำนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยอาจจะหัวร้อนหรือปวดหัวได้ ต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ย จำไม่ได้ว่าใน Steam ราคาเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 300-400 บาท ก็แล้วแต่คุณจะถนัดนะครับ มันก็จะมีทั้งสายปืน สายธนู สายแบบระยะ ไอ้เหี้ยมีจระเข้ด้วย เฮ้ย เมื่อก่อนไม่มีนะเนี่ย โอ้ย เมื่อก่อนไม่มีนะครับ นี่ก็เพิ่มมาใหม่ เฮ้ย เท่ว่ะ ชอบ ชอบ จระเข้ติดเชื้อ แล้วตอนนี้คือผมหิวมากแล้วด้วยนะฮะ ตายแล้ว จะรอดไหมเนี่ย ข้าวก็ไม่มีกินนะครับ เพราะว่า นั่นแหละครับท่านผู้ชม กินช็อกโกแลตไปก่อนแล้วกัน คือ ของหายหมดเลยนะครับ ผมทำอาหารไว้เยอะมากนะครับ ใส่ไว้ในช่องเก็บของนะครับ เผื่อว่าให้คนอื่นเขามากินนะครับ เช่นพวกแครี่อะไรเงี้ย เพชรอะไรเงี้ย แต่พอดีว่า ไอ้เหี้ยตกใจ เซิร์ฟมันหายไปซะงั้นนะฮะ ของมันหายไปหมดเลย เฮ้ยมีเห็ดด้วยอ่ะของใหม่เพิ่มเยอะมากนะครับ คือมันอัปเดตมาหลาย patch มากแล้วผมก็ไม่ได้เข้ามาเลยเพราะว่าผมเหนื่อยอ่ะของมันหายหมด โอ้ยยิงทะลุ ยิงทะลุแม่ง ยิงทะลุแม่งอุ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งแม่ง เย้ยจะตายแล้วแม่งเอ้ย โอ้ย หูยมันมาเยอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะครับ หัวใจเต้นตึกๆแล้วขอกินยาเพิ่มพลังงานก่อน เออ แดกเข้าไป มันเยอะอย่างงี้วะ ต้องยิงทะลุแบบนี้ มันถึงจะเก๋า ไอ้เหี้ยติดรถแม่งเอ้ย คือตอนนี้ธนูผมมันยิงทะลุนะครับแล้วก็ คือค่อนข้างจะโหดมากเลยแหละ ธนูเลเวล15นะครับ ก็อัปเกรดมาเต็มที่แล้วเพราะว่าผมกะจะเน้นเป็นสายธนูอยู่แล้วนะครับเพราะว่า1คือเราไม่ค่อยเปลืองด้วยเราสามารถเก็บลูกธนูกลับคืนได้และยังไม่พอนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ เสียงมันเบามากแล้วก็ทำให้แบบ zombie แบบ ไม่ค่อยตบเราเท่าไหร่ครับไม่ค่อยตื่นตัวเท่าไหร่ถ้าเป็นปืนเนี่ย ปั้งเดียวนี่คือมากันเป็นฝูงนะฮะแต่มันก็ธนูมันก็มีข้อดีก็คือ ไม่ใช่ธนูดิปืนมีข้อดีก็คือ มันยิงรัวนะครับ แล้วก็แรงด้วยทะลุทะลวงดีกว่าธนูมากสมมติว่าศัตรูยืนกัน10ตัวเนี่ยทะลุไปได้ถึง10ตัวได้เลยนะครับถ้าเป็นปืนแบบอัปเกรดดีๆอ่ะอย่างธนูผมเนี่ยก็ทะลุได้แค่สัก3ตัวอะไรเงี้ยมากกว่านี้ก็ไม่ได้ละนะครับ เฮ้ยแล้วลูกธนูหายไปหมดวะอีก3ลูก เจอแล้ว1ลูก ผมพยายามเก็บคืนให้หมดนะเพราะว่า ลูกธนูที่ผมทำเป็นธนูพิเศษนะครับลูกธนูทำยากมากนะฮะ มันต้องใช้ขนไก่อ่ะซึ่งขนไก่แม่งต้องเก็บมาเยอะมากนะครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับขนไก่ ไปหมดแล้วกับเซิร์ฟเวอร์กับ save นะฮะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วน เอาไอ้เหี้ยแล้วลูกธนูกูหายอีกแล้ว โอ้ยแล้วอยู่ข้างในจะไปเอายังไงวะเนี่ย โอ้โหเสียฟรีอีกแล้ว เบ็ตตี้อยู่ไหนเบ็ตตี้ โอ้โหทำอะไรไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้นะครับ โดนไอ้อ้วนระเบิดตัวแตกใส่ตายเลยเนี่ย ทีเดียว โอเคตรงนี้ไม่มีเบตตี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทำ mission หลักเอาแล้วกันนะฮะ พวกของพวกนี้ที่เก็บมาเนี่ยมีประโยชน์หมดนะครับสามารถทำเป็นพวกสมุนไพร หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นชุดหรืออะไรก็ได้เนี่ยถ้า มีของที่มันครบตามที่ต้องการนะครับ ถ้ามาอยู่ในป่าพวกนี้ก็จะได้พวกอุปกรณ์ทำอาวุธกับ ซ่อมบ้านนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในแผนที่ที่เป็นในเมืองนะครับก็จะได้พวกอิฐบล็อกอะไรเงี้ยก็เอาไว้อัปเกรดอาคารนะครับ วิเชี่ยมายังไงวะเฮ้ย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  แม่งเอ้ยแผนที่บางมองไม่เห็น โอ้ เกือบดับแล้วไหมล่ะ อ๋อนี่มันไปไม่ได้บ้าเอ้ย เฮ้ย ไม่เฮ้ย เฮ้ยบีบ ได้เนื้อมาแล้วสุดยอดเลย ล็อกที่ไข่นะครับล็อกที่ไข่ได้ของกินหน่อย เฮ้ย spark plug ของใหม่อีกแล้ว Silver Medal Silver Plate เฮ้ยของใหม่หมดเลยนะครับน่าจะเอาไปหลอมทำพวกเครื่องเงินนะครับเพราะว่าเรามีเตาหลอมอยู่ นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย มันมีเตาหลอมแต่ว่าของมันก็ยังมาไม่ครบนะครับอย่าง silver อะไรเงี้ยมันก็มีไม่เยอะนะฮะตอนนี้มีของ อุ้ย อ้าวลูกธนูหายอีกแม่งเอ๋ย โอ้โหแม่งหายอีกแล้วจะหายอะไรบ่อยวะ อ้าวหายอีกแล้ว มาขึ้นมา เละ เนี่ยไอ้อ้วนมันชอบกลืนลูกธนูนะครับ อ๋อยังได้อยู่ ก็จะส่วนใหญ่จะหายไปกับไอ้อ้วนเนี่ยเป็นบางตัวนะครับคือยิงไปมันแตกตัวมันแตกแล้วก็ลูกธนูหายไปเลย เดี๋ยวซาร่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย คือเกมนี้เนี่ย map มันจะ mission มันจะเดิมๆนะครับถ้าสมมติเราสามารถทำซ้ำได้แล้วจุดที่มันอยู่ก็จะอยู่จุดเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำซ้ำอีกรอบนึงเราก็วิ่งไป เป้าหมายเดิมเลยวิ่งไปที่เดิมก็จะทำจบ mission ได้ด้วยความรวดเร็วนะครับคือทำการปั๊มของได้นั่นเอง นะฮะ แถวบ้านผมเรียกปั๊มของนะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ <laughs> ว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะ ไม่อยู่ตรงนี้วะ อยู่ข้างล่างแน่เลย ก็เท่าที่เห็นนะครับ UI สวยขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าภาพของเกมเนี่ยจะดูเนียนขึ้นด้วยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเม็ดๆนะครับ ยิ่งตัวละครนี่จะเห็นชัดเลยว่าจะเป็นเม็ดๆนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า เนียนไปหมดเลย ยิ่งตอนเข้าเกมมาใหม่ๆนะครับตัวละครนี่ดูดีมากเลยนะครับ ไหนวะซาร่าโอคอนเนอร์ เย็ดเคทะลุ2พยายามปิด map <laughs> map มันเกะกะลูกตามาก แม่งไอ้เหี้ยกูจะยิงสองมึงจะมายุ่งอะไรเราแม่งเอ้ย กินช็อกโกแลตประทังชีวิตไปก่อน <laughs> เศร้าอ่ะ ก็เกมนี้นะครับผมค่อนข้างจะเซียนพอสมควรพอตัวนะครับก็ อาจจะลืมๆไปบ้างเพราะไม่ได้เล่นนานนะฮะก็ใครสนใจยังไงก็สอบถามมาได้นะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนี่ครับ ถามมา ใต้ description ได้เลยนะครับหรือว่าทางช่องทางFacebook Fanpage นะครับผม เพจ Facebook ได้เลยนะครับไม่ใช่ Facebook Fanpage โอ้โหนี่คือวิ่งไปรอบแล้วนะครับยังไม่เจอเลยนะครับไอซาร่า อยู่ตรงไหนวะ อีซาร่ามึงอยู่ไหนอีซาร่า ให้กูวิ่งสักรอบไปนะไม่เจอมึงสักที คอนแทค ไม่มี ไม่มีเหรอ น่าจะที่จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละมันต้องมีแหละข้างบนนะครับ โอ้เฮ้ยโอ้โหยไม่มีอีก หลอกให้วิ่งไงเนี่ย มีอะไรให้เก็บไหมไม่มี ผมพยายามจะหาพวกต้นไม้หรือต้นอะไรแปลกๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูที่บ้านว่ามันคราฟอะไรได้บ้างนะฮะ เฮ้ย ไม่เจอเลย Speak with Betty ไม่ใช่ซาร่า แล้วเบ็ตตี้มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมต้องหาดีมันอาจจะเป็นวอกกี้ทอกกี้นะครับเออใช่น่าจะเป็นวอกกี้ทอกกี้ป่ะวะ ตอนนี้คือวิ่งมาทั่วนะครับแต่ไม่เจอเลยน่าจะเป็นวอกกี้ทอกกี้นะเดี๋ยวลองดูนะฮะ โอ้ยเหนื่อย น่าอยู่แถวนี้แหละเบ็ตตี้ เบ็ตตี้เบ็ตตี้ ต้องอยู่ข้างบนแน่เลยนะครับตรงจุดที่เราไม่ได้ขึ้นไป ไม่เงย ไม่เงย นี่ไงกูว่าแล้ว ไม่ไงกูว่าแล้วอยู่ข้างบนจริงด้วยไอ้อ้วนแม่งบังไอ้ห่า ไม่งั้นผ่านไปนานแล้ว เบ็ตตี้แม่งกลายเป็นศพไปแล้วครับ <laughs> เหลือแต่ซี่โครงนะครับเบ็ตตี้ โธ่เบ็ตตี้ไม่น่าเลยเบ็ตตี้เอ้ย โอเคครับผม เราผ่าน quest นะครับหลังจากผ่าน quest จะลืม ไปคุยเพื่อรับ quest รับรางวัลไม่ใช่รับ quest ช่วงนี้แม่งเบอร์แล้วเนี่ย <laughs> นะครับมาคุยเพื่อรับรางวัลนะครับ เราก็จะได้ของกลับมา เช่นเคย เดี๋ยวผมก็จะ กลับไปเนี่ยฮะ กลับไปที่บ้านเรา ปึ๊บ นี่ไงเราแขวนหัวไอ้เคนะครับเมื่อก่อนเป็น ตัวเฮนะฮะ นี่เป็นไอ้เคแล้ว นี่นะฮะมันใช้ไอ sheet of aluminum ซึ่งเราสามารถหลอมอลูมิเนียมมาทำมันตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ต้องมีหาประแจด้วย น็อตอีกซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็หาได้จาก quest นั่นแหละนะฮะ ก็จะทำการเคลียร์ของ ขวดเปล่าไม่มีเหรอวะขวดเปล่าไม่มีวะ ถ้ามีขวดเปล่าเนี่ยเราสามารถเอาไปทำพวกน้ำเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ได้นะครับกินทีนึงเต็มเลยนะฮะ ลองดูนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยถ้ามีขวดเปล่าเนี่ยทำเป็นเบอร์รี่ใช่ไหม berry juice ครับ เนี่ย ช่วยลด เวลาเราเล็ง เป้าศัตรู ก็ ลดเวลาลงไป 25% นะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่เพิ่มเข้ามา melee damage ก็บวกขึ้น 25% ด้วย ครับเห็นไหมของพวกนี้ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยมี mushroom แบบของใหม่ๆเข้ามาไอตัวนี้ก็ต้องไปฆ่าเป็ดนะครับ turkey ฆ่าไก่ มี corn เฮ้ย น่าใช้เฮ้ยทำเป็นแป้งได้ด้วยนะครับแป้ง ข้าวโพดนะครับที่เราเก็บมานะฮะ โอเคเลยใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าต้องเลเวล10นะครับเราต้องทำการอัปเกรดบ้านให้ได้เลเวล10แต่ว่าก็ยังขาดสกรูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูที่ เห็นโรงหลอมไหมครับเปลี่ยนใหม่เลย สวยดูดีขึ้นนะครับอันเดิมเป็นอะไรไม่รู้นะ <laughs> ดูไม่ออกเลย Sheet of aluminum นะครับ ต้องใช้ aluminum bar ด้วย แล้ว aluminum bar ต้องหลอมจากอะไรวะ Lead bar aluminum bar ไหนวะ aluminum bar ต้องใช้ can นะครับ can โอ้โห อันเดิมผมมีเป็นร้อยนะฮะ เก็บมาเยอะมาก โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกทีนึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำการฟาร์มของมาให้เยอะที่สุด เท่าที่จะฟาร์มได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองอัปเกรดของแล้วดูของใหม่ๆกันนะฮะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ